สวัสดีครับท่านผู้ชม เรื่องร้อนวันนี้ก็ต้องไปพูดถึง ปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐอย่างที่ทราบว่าพลังประชารัฐนี่ก็มีปัญหาภายในมาตลอดล่าสุดนี้ก็เป็นเรื่องของขบวนการมีความพยายามในการปล่อยข่าว2เรื่องในพรรคพลังประชารัฐหนึ่งก็คือปล่อยข่าวว่ากลุ่มสามมิตรภายใต้การนำของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็อนุชานาคาศัยเนี่ยเตรียมที่จะย้ายหนีพรรคพลังประชารัฐกลับไปซบพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณชินวัตร เรื่องที่2ก็คือปล่อยข่าวว่าคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์พร้อมกับกวนสสซึ่งเป็นกลุ่มตระกูลรัตนเศรษฐ์เนี่ยของโคราชเนี่ยประมาณ 6-7 คนเนี่ยก็เตรียมที่จะชิ่งหนีพรรคพลังประชารัฐไม่อยู่กับลุงป้อมลุงตู่และต้องการที่จะกลับไปอยู่กับ หนีไปอยู่พรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูลของคุณเนวินชิดชอบก็เป็นข่าวที่ปล่อยออกมาท่านผู้ชม ในสื่อแห่งหนึ่ง แล้วก็ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในพรรคพลังประชารัฐล่าสุดนี้แกนนำพรรคพลังประชารัฐหลายคนโดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้ คนแรกที่ออกมาคือคุณอนุชานาคาศัยคุณอนุชานี่เปรียบเสมือนน้องเล็กของกลุ่มสามมิตรก็ออกมาบอกเลยว่าไม่จริงปัจจุบันนี้กลุ่มสามมิตรเนี่ยในพลังประชารัฐเนี่ยแทบไม่มีแล้วเคยมีแต่ว่าปัจจุบันไม่มีมีกลุ่มเดียวเท่านั้นในพลังประชารัฐตอนนี้ก็คือกลุ่ม พรรคพลังประชารัฐก็คือเป็นเนื้อเดียวกันเรื่องนี้ไม่มีแล้วก็ตั้งคำถามว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ให้กลับไปถามคนนั้นแล้วก็ยืนยันเลยว่า สามมิตรตอนนี้ไม่มี ในพลังประชารัฐมีกลุ่มเดียวก็คือกลุ่มพรรคพลังประชารัฐนี่ก็เป็นเรื่องของคุณอนุชาที่ออกมาพูดหลังจากนั้นคุณสุริยะก็ออกมาพูดเรื่องนี้ว่า ไม่เข้าใจคุณสุริยะนี่ก็เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ของกลุ่มสามมิตรก็บอกว่าไม่เข้าใจว่าข่าวนี้ออกมาจากไหนแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ว่าท่านก็ยืนยันว่าณปัจจุบันนี้ทั้ง3คนคือทั้งคุณสุริยะ คุณสมศักดิ์แล้วก็คุณอนุชาเนี่ย จะอยู่กับ พลังประชารัฐต่อไปทั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งหน้าแล้วก็ตลอดไปคุณสุริยะย้ำเลยว่าตลอดไปแล้วก็เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเคลียร์กับทางพลเอกประวิตรหรือแม้แต่พลเอกประยุทธ์เพราะเชื่อว่าท่าน ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเนี่ย เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ทราบดีว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเพราะว่าทั้ง3คนนี้ก็แสดงจุดยืนมาตลอดในเรื่องของการ ทำงานการเมืองกับพลังประชารัฐ อย่างไรก็ตาม อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้อย่างดุเดือดก็คือ น่าจะเรียกว่าเป็นพี่กลางของทางสามมิตรก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน คุณสมศักดิ์นี่ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ออกมาพูดเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรที่จะเกิด ไม่แน่ใจว่าใครไปปล่อยข่าวนี้แต่รู้ตัวแล้วว่าเป็นการปล่อยข่าวผ่านสื่อฉบับหนึ่ง แล้วก็รู้ตัวคนที่เป็นไอ้โม่งเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังปล่อยข่าวเรื่องนี้ คุณสมศักดิ์นี่ใช้คำว่าคนที่ ไม่มีโอกาสทำงานในรัฐบาลนี่ พูดแบบนี้เลยว่าคนไม่มีโอกาสทำงานในรัฐบาลเนี่ยเป็นคนที่ ปล่อยเรื่องนี้ออกมาย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมคนติดตามการเมืองก็จะรู้ดีว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีอำนาจมีบารมีใหญ่ครับพรรคพลังประชารัฐแต่ภายหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจใหม่แล้วก็มีเลขาธิการพรรคคนใหม่ก็คือคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาแทนที่คุณอนุชาเนี่ยบทบาทอำนาจบารมีของกลุ่มสามมิตรเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไป แล้วก็เป็นแค่กรรมการบริหารพรรคแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มสามมิตรนี่ก็มีปัญหากับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยอยู่เนืองๆมีปัญหากันมาตลอดโดยเฉพาะภายหลังจากที่มีการ เข้ามา ยึดอำนาจจากร้อยเอกธรรมนัสในตำแหน่งเลขาธิการพรรค ก็มีปัญหาระหว่างสามมิตรกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย พูดถึงอยู่ตลอดเวลาเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปก็มีความพยายามที่จะปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐใหม่แล้วก็มีการเข้าชื่อกรรมการบริหารพรรคประมาณ 8-9 คนเพื่อที่จะลาออกยื่นหนังสือลาออกเพื่อให้กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันที่มีร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาเนี่ยพ้นสภาพออกไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแกนนำของพรรคพลังประชารัฐหลายคนเนี่ยก็มองว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นต้นตอของปัญหาเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้ แก้ปัญหาไปได้เนี่ยก็คือต้องลาออก แกนนำพรรคพลังประชารัฐกรรมการบริหารพรรคเกินครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 12-13 คนนี้ต้องลาออก เพื่อให้โครงสร้างกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันเนี่ยพ้นสภาพไปร้อยเอกธรรมนัสก็จะหลุดไปด้วยตอนนั้นเนี่ยแกนนำสามมิตรเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยก็ประกาศเลยบอกว่าพร้อมที่จะเขียนใบลาออกแล้วก็ยื่นใบลาออกเพื่อให้มีการปรับโครงสร้างใหม่แล้วก็พูดไปถึงว่าคงทำงานด้วยกันยากแล้วก็มีปัญหา หนึ่งในนั้นก็คือคุณสมศักดิ์แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้น ความพยายามในการลาออกของกรรมการบริหารพรรคตอนนั้นก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็ไปเบรกไม่ให้กรรมการบริหารพรรคลาออกแล้วก็คุยที่สุดก็จบกันแล้วก็ไม่มีการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรค เรื่องก็คาราคาซังมาจนล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวในเรื่องของการปล่อยข่าวว่าสามมิตรเนี่ย จะย้ายกลับพรรคเพื่อไทยไปอยู่กับคุณทักษิณก็ทำให้ภายในพรรคพลังประชารัฐนี่เกิดแรงกระเพื่อมบรรดาสสบรรดาผู้แทนก็มองหน้า แกนนำสามมิตรเนี่ยแทบไม่ติดเพราะทุกคนก็คิดว่าเอ๊ะมันก็มีโอกาสที่สามมิตรเนี่ยจะกลับไปอยู่กับพรรคเก่าก็คือพรรคเพื่อไทยซึ่ง ทั้ง3คนเนี่ยก็เคยทำงานใต้ปีกของคุณทักษิณมาก่อนก็เป็นไปได้แต่ว่าล่าสุดนี้ก็อย่างที่บอกว่าแกนนำทั้ง3คนนี้ก็ออกมาประกาศแล้วว่าไม่จริงเป็นการปล่อยข่าวเป็นการทำลายพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ยืนยันว่าจะอยู่กับ พลังประชารัฐอยู่กับลุงป้อมพลเอกประวิตรต่อไปขณะที่คุณวิรัชนี่ก็มีความพยายามในการถอดสลักว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะ ย้ายออกจาก พรรคพลังประชารัฐไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินของเสี่ยหนูก็มีความเป็นไปได้ท่านผู้ชมเพราะว่าคุณวิรัช กับกวนสสซึ่งเป็นคนในครอบครัวเนี่ยตอนนี้ก็ถูกคดีถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะว่ามีเอี่ยวในเรื่องของการ เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริตสนามฟุตซอลหลายแห่งที่โคราช ตอนนี้ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปอันนี้ก็เป็นไปได้มีการเชื่อมโยงว่ากลุ่มของคุณวิรัชนี่ก็อาจจะน้อยใจอาจจะไม่พอใจพลเอก ประยุทธ์ที่ไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องของคดีความแต่ว่า ถ้ามองกันลึกๆแล้วก็โอกาสก็น้อยเพราะว่าคุณวิรัชเนี่ยอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณวิรัชเนี่ยถือเป็นคนที่เป็น backup เป็นคนที่อยู่กับพลเอกประวิตรมาตลอดเป็นคนที่ทำงานรู้ไม้รู้มือกับพลเอกประวิตรมาตลอดก่อนหน้านี้ก็ถูกมอบหมายกับจากพลเอกประวิตรให้คุมเกมในสภาเป็นประธานวิปรัฐบาลเป็นคนที่คุมจังหวะ การเมืองในสภาน้ำขึ้นน้ำลงไปทางไหนซ้ายหรือขวาเนี่ยในสภาเนี่ยสสพลังประชารัฐนี่ก็จะมีคุณวิรัชเนี่ยเป็นหางเสือเป็นคนถือท้ายให้กับสสพลังประชารัฐแต่ว่าล่าสุดนี้อย่างที่บอกว่าโดนคำสั่งของศาลฎีกาเนี่ยชี้มูลก็เลยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็รอการวินิจฉัยเรื่องนี้ว่าที่สุดแล้วศาลจะพิพากษามาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นดูแล้วโอกาสที่คุณวิรัชเนี่ยจะหนี พรรคพลังประชารัฐไปอยู่พรรคภูมิใจไทยถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ในพรรคเนี่ยก็วิเคราะห์กันว่าใครกันแน่ที่เป็นไอ้โม่งปล่อยข่าวเรื่องนี้ ด้านหนึ่งก็ปล่อยข่าว ว่าสามมิตรเนี่ยจะย้ายออกไปเพื่อไทยอีกด้านหนึ่งก็ปล่อยข่าวว่าคุณวิรัชเนี่ยจะหนีพลังประชารัฐหนีลุงป้อมลุงตู่ไปอยู่กับคุณเนวิน ก็เป็นเรื่องที่สร้างความ ไม่เข้าใจสร้างแรงกระเพื่อมสร้างความคับข้องใจสร้างความสงสัยในพลังประชารัฐว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้เท็จจริงเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ว่าใครคือไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังแต่คำพูดที่คุณสมศักดิ์ ออกมาให้สัมภาษณ์และบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือคนที่ไม่มีโอกาสทำงานในรัฐบาล ชัดเจนว่า คนที่ตามการเมืองคนที่เป็นคอการเมืองนี้ก็คงจะไป วิเคราะห์กันได้ก็คงจะรู้ว่าเป็นใครอย่างไรก็ตาม หลังเกิดเรื่องนี้ท่านผู้ชม ชัดเจนว่าในพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีทางที่จะกลับไปเหมือนเก่าเพราะว่ารอยแตกร้าวปัญหาสารพัดแล้วก็เรื่องก๊กเรื่องเหล่าเรื่องความขัดแย้งภายในมากเหลือเกินแล้วก็อนาคตเชื่อว่าถ้าพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์นี่ไม่ สกัดไม่แก้ปัญหาจากต้นตอปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นอีกมากมายและก็จะต้องมีปัญหาอีกหลายเรื่องตามมาอย่างแน่นอนปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐทุกคนรู้ดีพลเอกประวิตรก็ทราบพลเอกประยุทธ์ก็รู้แต่ว่าจะหาทางออกจะแก้ปัญหาต้นตอของเหตุที่ทำให้พลังประชารัฐป่วนทำให้พลังประชารัฐกระเพื่อมทำให้พลังประชารัฐถูกประชาชนมองอย่างลดความน่าเชื่อถือเนี้ย ทั้งบิ๊กตู่ทั้งลุงป้อมรู้ดีแต่ว่าต้องจับตาดูว่าอนาคต ผู้ใหญ่2คนในพรรคพลังประชารัฐทั้งนายกทั้งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนี่จะหาทางออกแก้ปัญหาต้นเหตุต้นตอที่แท้จริงของพรรคพลังประชารัฐอย่างไร อย่าลืมนะครับถ้าท่านชอบเนื้อหาชอบคอนเทนต์จากคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้เพื่อติดตามเนื้อหาโดนๆคอนเทนต์ดีๆ เรื่องเด่นๆจาก TOPNEWS